ก็ขออนุญาตกล่าวต้อนรับทุกท่านอีกครั้งนะครับกราบนมัสการพระครูสุวัฒน์
น้องเอ็ดนะ โอ้ยเดี๋ยวผมโค้งป่านเลย
พนมมือขึ้นนะครับ
แล้วก็ชิม
สัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา เอหิสกาเรหิตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ พระธรรมคือศาสนา สังฆัสสะบูชา มหาโภควโห โลกนาโถ ปฏิปฏิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส
ตันร่องเอาเลยครับต้องตันร่องตัวนู้นเลยครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันถึงบอกไม่คนไหนเลย ของท่านคมสันต้องเอาดูดูหน่อย เรียบร้อยแล้วครับร้อย ได้ได้ นี่ครับ ไม่หมดได้อยู่กัน อ๋อ นี่ตัวถ้าไม่นั่นแล้วนี่ถ้าตันหัวหน้าปศุสัตว์ถ้าป้าแบบนี้ได้จะมากลัวตัวจัง ไม่ไม่ดิ ก็ได้ไล่จับ เอาเอาเจ้ามันเอา เก่งจังตัวที่ว่า ท่านอธิบดีของท่านวง ได้ ได้แล้วได้แล้วเอาได้
ได้แล้วได้แล้ว
เอาจับจับเชือกจับเชือกเอาจับเชือกอะไรเอาเดินเดินแล้วปานเลยครับไปไปแล้ว
เอาท้ายท้ายเอา
น่ากลัวไม่ถึงบ้าน
สุขภาพแข็งแรงอายุมั่น
ตัวเลยนะ